รู้สิ่งนี้เงินเพิ่มในกระเป๋าแน่นอน สำหรับคนที่เป็นวัยรุ่นกำลังสร้างตัว คนวัยทำงานและคนวัยปลดเกษียณสามารถทำได้ทุกคนเลย การลงทุนไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไป คนไม่กล้าลงทุน เพราะว่าไม่มีความรู้ในการลงทุน ใครที่สนใจนะคะ อ่า อยากจะเข้ามา อ่า ทำให้ตัวเราเนี่ย มีเงินเพิ่มมากขึ้น กับการที่เราเนี่ยออก ออกไปทำงานหาเงิน และใช้เงินเนี่ยนะคะเป็นต่อยอดเพื่อให้ตัวเองเนี่ย ได้ปลดเกษียณในอนาคตแล้วหยุดทำงานแล้วก็ยังมีเครื่องมือที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ย มีเงินใช้นะคะในยามที่ เราไม่ได้ทำงานแล้วนะคะอ่าวันนี้จะพูดถึงนะคะใครที่กำลังมองหาเนี่ยการลงทุนหรือใครกำลัง เรียนวิธีการสร้างรายได้จากเอาเงินตัวเองเนี่ยนะไปลงทุนเพราะว่าความรู้เนี่ยเท่ากับรายได้นะและยุคนี้คนมีเงินนะแต่ว่าไม่กล้าเอาเงินของตัวเองเนี่ย ไปลงทุนเพราะว่าไม่ไม่มีความรู้ในเรื่องของการลงทุนตรงนี้กลัวนะคะก็ไม่ยากนะคะทุกคน ไม่ยากนะคะตอนนี้บริษัทศิวิไล Global FinTech ชีวันจำกัดนะคะเขาเปิดสอนนะคะสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของการลงทุน เข้ามาเรียนรู้ฟรีกันได้ที่สำนักงานใหญ่บริษัทศิวิไล Global FinTech ชีวันจำกัดนะคะ ซึ่งบริษัทศิวิไล Global FinTech ชีวันจำกัดเนี่ยเป็นบริษัทสตาร์ทอัพของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านการเงินและฟินเทคนะฟินเทคการเงินนะคะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย เข้ามาเรียนรู้ฟรีกันได้ สามารถพาลูกพาหลานนะคะพาคนที่เรารักเนี่ยเข้ามา มาเรียนรู้เรื่องการเงินกันได้เลยนะคะเพราะว่า โรงเรียนไม่มีสอนนะเราเราต้อง มา เรียนรู้เองอ่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เงินเฟ้อของแพงทำยังไงดี ให้เราเนี่ยจะชนะของแพงและเงินเฟ้อ การออมเงินไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้น เอาง่ายๆนะคะวันนี้ใครฝากธนาคารน่ะ เราไม่สามารถชนะเงินเฟ้อได้เลยเพราะว่าเงินเฟ้อน่ะมันมากกว่าดอกเบี้ยที่เราได้รับจากธนาคารนะ เพราะฉะนั้นเราควรเก็บเงินสดเอาไว้นะคะหรือฝากธนาคารไว้เนี่ยเฉพาะในส่วนที่จำเป็นและส่วนที่ อีกหนึ่งส่วนเนี่ยเราก็เอาไปลงทุนนะคะเพื่อให้เงินเราเนี่ยงอกเงย ออกดอกออกผล การลงทุนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยชนะเงินเฟ้อแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่าการลงทุนมันคือความเสี่ยงทุกคนเคยได้ยินแบบนี้มาตลอดแล้ว อันนี้ก็คือการลงทุนมีความเสี่ยงจริงนะคะ แต่ถ้าเพราะว่าทุกคนไม่มีความรู้มันก็เลยมันก็เลยเสี่ยงที่ อาจะได้ผลตอบแทนเนี่ยนะคะ ตรงนี้มันก็เลยเสี่ยง เพราะว่าไม่มันทำให้มันมันก็เลยทำให้คนเข้าใจผิดๆว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงก็เลยไม่กล้าลงทุน เพราะว่าไม่มีความรู้ในการลงทุนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่กำลัง อยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยวันนี้มีเงินแล้ววันอนาคตข้างหน้าเนี่ย ทำให้เราเนี่ยสามารถนะคะ มีเงินที่งอกเงยเนี่ยนะก็สามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้ที่สำนักงานใหญ่บริษัทศรีวิไลนะเขาจะสอน เสาร์อาทิตย์นะคะ คือวันอาทิตย์วันเสาร์เนี่ยทุกคนมาเรียนรู้นะคะเครื่องมือแล้ววันอาทิตย์เนี่ยมาเรียนมาเรียน การเงินนะคะเพราะว่าถ้าเรารู้เรื่องการเงินแล้วอ่ะคุณจะสนุกกับการที่ คุณออกไปอ่า เขาเรียกว่าพอเราเรียนรู้เรามีความรู้ในเรื่องของการเงินแล้วเราจะสนุกกับการลงทุนเพราะว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไปนะคะวันนี้ครูจุ๋มก็นะคะอยากจะเล่านะคะอ่าอยากเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะเพราะว่า ทำไมวันนี้ครูจุ๋มถึงได้สนใจในเรื่องของการที่ เราต้องรู้จักการลงทุน นะคะเพราะว่า ในวันที่เราเนี่ย เริ่มต้นในวันทำงานใช่ไหมใครที่จบมาใหม่แล้วกำลังเริ่มต้นเลยแต่ตรงเนี้ยมันดีมากๆเลยนะเพราะว่าอ่าตอนที่เราอายุอ่าหลักสองอย่างเงี้ยมันมันมันจะมีระยะเวลาที่เราเนี่ย อ่าได้ผลตอบแทนนะเราเราเราใช้ประสบการณ์ชีวิตของเราไปแล้วเราก็เรียนรู้เรื่องการเงินแล้วก็ลงทุนไปด้วยเนี่ย โอ้โหพอถึงในอายุที่เราเนี่ยสามารถ หยุดทำงานได้แล้วนะคะทุกคนเราเราจะมีเงินตรงเนี้ยนะเอาไว้แบบไปใช้ชีวิตได้ เราเริ่มต้นนะคะในการทำงานเนี่ยเราต้องเริ่มเริ่มรู้จักการลงทุนก่อนเลยนะคะเงินก้อนแรกที่เราหาเงินมาได้เนี่ยนะคะเราทำงานแล้วเราหาเงินก้อนแรกได้เนี่ยเราต้องแบ่งลงทุนเลยค่ะนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเพราะว่า หลายหลายคนน่ะนะคะอ่าตัวครูจุ๋มเองก็เช่นกันนะคะตอนที่เริ่มทำงานน่ะก็ไม่ได้รู้จักเรื่องของการลงทุนไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการลงทุนเลย อ่าพอ พอแล้วเราก็เลยกลับมาไต่ตองว่า เอ๊ะ วันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราหยุดทำงานหรือเราเหตุเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราไม่ได้มีงานประจำไม่ได้มีเงินประจำเนี่ย เราจะทำยังไงกับชีวิตดีนะคะแล้วก็เราคิดว่าตอนที่เราทำงานอยู่เนี่ยเราเอาเงินไปฝากธนาคารใช่ไหม เราก็เข้าใจว่าอ่าเงินน่ะมันอยู่ในธนาคารแล้ว มันก็ปลอดภัยใช่ไหมเออแต่เราอ่ะไม่ไม่ไม่รู้เลยว่า เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขาอ่ะ อ่าเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยเนี่ยเขาจะไม่ได้เอาเงินน่ะไปฝากธนาคารแล้วเขารวยนะ เพราะว่าเขารู้สิ่งนี้ทุกคนซึ่งครูจุ๋มเนี่ยก็ไม่เคยรู้มาก่อนจนได้ได้มาเรียนรู้เรื่องของการเงินเนี่ยก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ก็คือ อย่างเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีความรู้มากใช่ไหมอ่าเราไปทำงานหาเงินน่ะเราก็จะเก็บออมจากการที่เราเนี่ยเออแบ่งไปฝากธนาคารเราไม่รู้หรอกนะว่า อ่าเราเราก็ได้ดอกเบี้ยเท่าเท่าที่เราได้อะเนาะอ่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยทุกคน เรารู้แต่แค่นั้น เออทีนี้ ธนาคารเนี่ย เขาอะ เอาเงินที่ทุกคนนี่แหละฝากไว้เนี่ยเอาไปลงทุนต่อเขาเอาเงินให้เราเนี่ยเขาเอาเงินของพวกเราเนี่ยนะเอาไปลงทุนต่อแล้วเขาได้ดอกเบี้ยเออเขาเขาเอาออกไปลงเอาออกไปลงทุนต่อเนี่ยคือเขาได้ดอกเบี้ยเยอะกว่านะคะแล้วเขาก็แบ่งดอกเบี้ยนั้นน่ะมาให้เรา ศูนย์จุดสองห้า หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไป ทีนี้ทุกคนดูนะ เฮ้ยเงินเงินเราอ่ะเงินเราอ่ะเราฝากไว้กับเขาอ่ะแต่เขาสามารถทำทำคือทำให้เงินของเราเนี่ยนะให้เขาได้ประโยชน์เยอะกว่าเราอีกอ่ะ เออแล้วทีนี้เรากลับมามองว่าเฮ้ยการฝากธนาคารของเราเนี่ย วันนี้เงินมันเฟ้อใช่ไหม เราได้ดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์จุดสองห้า แต่เงินอ่ะมันเฟ้ออ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ทุกๆปีอย่างเงี้ยทุกคน แล้วทีนี้ เราก็ไม่รู้ตัวไงว่าเราอ่ะจนลงโดยที่ไม่รู้ตัวเลยเงินเรามันมีมูลค่าลดลงทุกปีทุกปีเลยเราไม่รู้ตัวเลยนะ เออเพราะเราเราคิดว่าเงินเราอยู่ในบัญชีอ่ะมันมีตัวเลขเท่าเดิมไงเออแต่ทีเนี้ยเราจะรู้ตัวตอนไหนรู้ไหมทุกคน ทุกคนลองเอาเงินไปซื้อของดูสินะ อ่าทุกคนจะรู้เลยทุกคนจะเข้าใจเฮ้ยวันเนี้ยบางคนไม่เข้าไม่รู้จักว่าเฮ้ยเงินเฟ้อมันคืออะไรวะเงินเฟ้อเอาง่ายๆก็คือเงินเราอ่ะมันมีมูลค่าลดลง จากหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะคะตอนนี้ก็เฟ้อจนเราสามารถซื้อของได้แค่ห้าสิบบาทอ่ะ เอออย่างเราสมมติว่าเราฝากธนาคารหนึ่งแสนใช่ไหมแล้ววันนึงเนี่ยอ่าเราก็เห็นตัวเลขของเราอ่ะมันอยู่ในธนาคารอ่ะหนึ่งแสนนะอ่าทีนี้พอพอวันไหนถ้าเราเอาเงินออกมาจากธนาคารแล้วเราลองเอาเงินเราไปซื้อของดูสิ เราไม่สามารถซื้อของได้ครบหนึ่งแสนอ่ะเออเงินหนึ่งแสนของเราอ่ะมันจะซื้อของได้แค่ประมาณห้าห้าหมื่นครึ่งหนึ่งอ่ะ เออนั่นหมายความว่ามูลค่าของเงินเราอ่ะมันลดลงมันหายไปแล้วเราอ่ะคุณคิดดูนะหนึ่งแสนบาทอ่ะ ปีนึงอ่ะเราได้ดอกเบี้ยดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า ดอกเบี้ยที่เราได้มาเนี่ยมันมัน มันมันคุ้มไหมทุกคนไหนจะเจอค่าอ่ารักษาบัญชีหรือไหนจะเจอค่าอ่า เงินมันเฟ้ออีกอ่ะเออ สามเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันก็ขาดทุนอ่ะทุกคนเงินคือเรามันขาดทุนไงแล้วทีเนี้ยเราอาจจะฝากไว้นะเป็นปีสองปีสามปีอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ไม่ได้เอาเงินตรงเนี้ยนะมามาลงทุนเลยแต่เราคิดว่าเราอยากเราเอาแค่ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า น่ะเออหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปนะ ทีเนี้ยถ้าเราไม่ถ้าเราเอาเงินตรงเนี้ยนะอ่าแบ่งส่วนหนึ่งนะคะอ่าเอามาลงทุนน่ะทุกคนคุณจะได้รับผลตอบแทนน่ะมากกว่านั้นอีก เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเราจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้อันเนี้ยขั้นพื้นฐานเลยนะที่ทุกคนเนี่ยจะต้องรู้ในสิ่งนี้ก่อน ว่าวันนี้เอ๊ะทำไมเขาบอกว่า เก็บออมไม่ทำให้เรารวย เออเก็บออมไม่ทำให้เรารวยอ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องเอาเงินของเราเนี่ยมาลงทุนเพิ่ม ให้มันให้มันงอกเงยไปกว่าเดิมนะเออลืมเอาอันนี้ออก ให้มันงอกเงยนะคะ ให้มันเนี่ยให้มันได้ผลตอบแทนนะมากกว่านะคะมากกว่าที่เราได้ปีละ ศูนย์จุดสองห้า เพราะฉะนั้นนะวันนี้ บริษัทศรีวิไล Global FinTech ชีวันจำกัดเนี่ยเขาเป็นบริษัทสตาร์ทอัพของคนไทยด้านของการเงินเนี่ย แล้วตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปเรียนรู้เรื่องการเงินการลงทุนได้ ไม่เสียตังค์นะคะลงทะเบียนฟรีผ่านลิงก์ครูจุ๋มนะคะอ่าผ่านลิงก์นะใครที่สนใจมาดูย้อนหลังก็สามารถพิมพ์สนใจไว้ได้ ขออ่าเขาเรียกว่า ขอไปเรียนนะคะขอเรียนขอเรียนด้านการเงินนะคะแล้วก็ นะคะทุกคนเราสามารถเอาลูกหลานของเราเนี่ยมาเรียนได้นะอ่าถ้าเขาฟังเราเขาฟังเข้าใจแล้วเนี่ยนะ ให้เขามาเรียนได้เพราะว่า วันนี้ถ้าเราปลูกฝังเรื่องเรื่องการเงินให้กับลูกหลานเราและตัวเราด้วยเนี่ย อ่าอนาคตลูกหลานเราอ่ะไม่ไม่จะไม่ลำบากในการที่จะใช้แรงทำงานเนี่ยเออใช้แรงทำงานไปจนปลดเกษียณน่ะทุกคน ตรงเนี้ยนะต้องเล่าให้ฟังเขาเขาจัดอันดับนะคะจัดอันดับคนกรุงเทพอ่ะจริงๆคนกรุงเทพเนี่ยมีมีกำลังซื้อเนี่ยจะเยอะกว่าใช่ไหมอ่าเพราะว่าค่าแรงเขาก็เยอะอย่างเงี้ยแต่แต่รู้ไหมว่าเขาอ่ะมีการลงทุนน้อย เออ กำลังซื้อเยอะนะแต่การลงทุนเนี่ยน้อยน้อยกว่านะคะเออนั่นแหละถ้าใครสนใจนะอยากจะมาเพิ่มเติมความรู้นะเพราะว่ายุคนี้เราจะไม่รู้ไม่ได้เลยนะมันคือมันจำเป็นมากๆและโรงเรียนไม่มีสอนน่ะเราให้ลูกหลานเราน่ะมาเรียนนะคะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ย ได้มีความรู้ตรงนี้กันไปนะอ่ามันจะได้ไม่เสียเวลาคนเริ่มวัยทำงานหาเงินได้นะคุณต้องเริ่มลงทุนแล้วนะคะ สิบปียี่สิบปีข้างหน้าคุณคุณไม่ทำงานแล้วอ่ะนะคะคุณก็ยังมีอ่า เงินตรงเนี้ยนะเขาเรียกว่าเงินของการลงทุนเนี่ยเออเงินเราเงินของคุณลงทุนไปแหละนะมันยังไปงอกเงยออกดอกออกผล เนี่ยมันจะชนะเงินเฟ้อตรงเนี้ยถ้าเราเอาเงินไปลงทุนนะ แล้วก็ บริษัทศรีวิไลเนี่ย คุณสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะสำนักงานใหญ่เนี่ยอยู่ที่ซอยพัฒนาการ สามสิบเอ็ดทับหนึ่ง เขตสวนหลวงนะสนใจก็ พิมพ์สนใจไว้นะคะขอลิงก์สมัครลงทะเบียนนะคะแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ฟรีกันนะคะ เราจะเรียนรู้กันในวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่สิบนี้นะใครที่อยากจะเข้าไปฟังนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะคะอ่าลงทะเบียนผ่านลิงก์ครูจุ๋มนะคะ อืม แล้วก็นะคะ คือต้องบอกแบบนี้นะทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้กันเพราะว่าครูจุ๋มก็อย่างที่บอกเนาะเคยทำงานประจำแล้วก็ไม่เคยเอาเงินเนี่ยไปต่อยอด อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ได้ได้ได้เห็นว่าบริษัทศรีวิไลเนี่ยเขากำลังเขาเรียกว่า มีการปั้นอินฟูนะคะอินฟูทางการเงินด้วยเนาะทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้กันได้เนาะแล้วก็เครื่องมือผลิตเงินอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าคนคนคนที่เขารวยๆเนี่ยเอาง่ายๆเนาะเขาจะมีเครื่องจักรผลิตเงินนะคะอ่ามีเครื่องจักรเขาจะไม่ได้เอาเอาเอาแรงงานเนี่ยแรงงานของเขาเนี่ยไปทำงานแลกเงินเนาะเพราะเขารู้ว่าการที่เราใช้แรงทำงานเนี่ยวันหนึ่งเราหมดแรงอ่ะมันก็ หมดเงินเงินมันก็ไม่เข้านะ ทำทำงานหมดแรงนะคะใช้แรงทำงานเนี่ยวันหนึ่งเราหมดแรงเงินมันก็ไม่เข้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีอ่าเขาเรียกว่า คุณเคยได้อ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกไหมเขาจะมีงานเงินสี่ด้านงานสี่ประเภทนั่นแหละนะคะ อ่า เราจะต้องเป็นอ่าเป็นอะไรอ่ะตัว E กับตัว I นะอ่านะคะ ตรงเนี้ยเพราะว่าเขาจะมีเครื่องมือใช่ไหมอ่าผลิตเงินให้เราเนี่ย เครื่องจักรในวันที่เราเนี่ย อ่าหมดแรงทำงานแล้วไม่อยากทำงานแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ยังมีเครื่องมือผลิตเงินให้เพราะฉะนั้นนะจำเป็นมากๆนะคะสำหรับใครที่กำลังนะมองหา การทำการลงทุนนะ มันไม่น่ากลัวนะแล้วก็ ครูจุ๋มเนี่ยนะคะบอกแบบนี้นะคะว่าบริษัทศรีวิไลเนี่ย คือถูกต้องตามกฎหมายนะอ่าเข้าไปเรียนรู้กันนะคะเพราะว่าวันนี้ เราจะชนะเงินเฟ้อได้นะคะเราต้องลงทุนนะคะเราจะต้องมีการเรียนรู้เรื่องของการลงทุนเอาเงินของเราเนี่ย ไปต่อยอดให้มันงอกเงยนะคะแล้ววันนี้ทุกคนสามารถติดติดตามนะครูจุ๋มได้นะจะมาให้ อ่าความรู้นะคะเอ่อในเรื่องของ อ่าในด้านของการลงทุนที่มีความเสี่ยงน้อยนะมีความเสี่ยงน้อยแล้วก็ เอาเอาอ่า ลูกหลานนะคะเข้ามาเรียนรู้กันนะคะเพื่อที่ให้เขามีความรู้นะเขาจะได้ไม่ต้องเหนื่อยหาใช้แรงหาเงินนะอ่าเหมือนกับเราที่ผ่านมาวันนี้ใครที่เจอศรีวิไลแล้วถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ก็ อ่าใครที่สนใจนะก็สามารถทักทายนะคะขอลิงก์ลงทะเบียนกันได้ไปเจอกันที่สำนักงานใหญ่นะคะบริษัทศรีวิไล Global Fintech ชีวันจำกัดนะคะเรียนรู้ด้านการเงินกันนะคะเพราะเราจะชนะเงินเฟ้อได้นะคะเราต้อง รู้นะรู้จักการลงทุนนะคะแล้วก็สามารถติดตามนะคะครูจุ๋มได้เลยนะคะใน YouTube นะก็จะมีการลงคลิปนะคะในทุกๆวันใครที่เข้ามามาดูนะคะก็สามารถมาเรียนรู้เรื่องการเงินกันได้นะเพราะว่าคุณเนี่ยจะเขาเรียกว่าจะชนะเงินเฟ้อของแพงอะนะคะแล้วก็เงินของคุณเนี่ยมันจะมีค่ามากนะถ้าเราเอาไว้ถูกที่ถูกทางนะคะแล้วก็เข้ามาเรียนรู้นะคะในเรื่องของการที่จะเราไปทำงานหาเงินกันมาเนี่ยเราจะทำยังไงให้เงินเราเนี่ยมันงอกเงยในวันที่เราหยุดหยุดทำงานแล้วเรายังมีเงินเงินเข้าอยู่ในวันที่เราเนี่ยปลดเกษียณแล้วเงินเราก็ยังเข้าอยู่อย่างเงี้ยนะคะทุกคนมาเรียนรู้ด้านการเงินกันเยอะๆนะพาลูกพาหลานมาเรียนกันนะคะก็สำนักงานใหญ่เนี่ยเขามีให้เรานะคะเขาสอนให้เราฟรีด้วยนะคะแล้วก็อ่ะทุกคนก็ลองนะคะมาศึกษากันนะรีบก่อนนะคะมันก็จะเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยอ่าได้มีความรู้นะคะมันจะได้ไม่เสียเวลาอ่ามันจะแบบมันจะเป็นแบบว่ารู้งี้นะคะรู้งี้ทำนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนไม่ก็ไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลาเนาะเพราะว่าเราเนี่ยก็หมดแรงไปทุกทีนะ